สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับช่อง ตามสันดานกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาแปลกนะครับทุกคนปกติไอ้ดีมันแบบมันต้องเล่นเกมอะไรเงี้ยทำไมวันนี้มันไม่เล่นเกมวะแม่งผิดปกติไปแล้ว <laughs> ปกติต้องเล่นเกมอะไรเงี้ย โอเคเดี๋ยวเข้าสู่สาระกันดีกว่า ทุกคนเคยประสบปัญหาแบบโน้ตบุ๊กทำงานไม่เต็มที่ เล่นเกมไม่ลื่น FPS ต่ำอะไรประมาณนี้ไหมครับ เอามาเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำให้โน้ตบุ๊ก หรือ CPU โน้ตบุ๊กของเรานั้น ให้มันทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ FPS ก็อาจจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ จะทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม มาครับ ตอนนี้สาระล้วนๆเลยนะทุกคน ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเปิดแอป Control Panel มานะ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมาเป็นอย่างนี้ ถ้าสมมุติให้เราหาคำว่า power option นะครับทุกคน ถ้าเรายังหาคำว่า power option ไม่เจอให้มาตรงนี้ก่อนนะครับ view by large icon เนี่ย เปลี่ยนเป็น small icon ก็ได้ครับผม แล้วเราก็จะเจอคำว่า power option แล้วกดเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลือกคำว่า high performance นะครับปึ๊บ แล้วเรากดที่คำว่า change plan setting นะครับทุกคน พอกดเสร็จปุ๊บ กดมาที่ change advanced power setting นะทุกคน แล้วเราหาคำว่า processor power management นะครับอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ แล้วเรามาที่คำว่า minimum processor state นะครับ ตรงนี้นะครับ ปรับเป็น0ทั้ง2อันเลยนะ ก็อันนี้ก็เป็น0นะครับ แล้วตอนแรกอ่ะ ตรงนี้มันจะเท่าไหร่ไม่รู้นะ ตอนแรกมันอาจจะสัก90หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ให้เราปรับเป็น100นะครับ นี่ ตามนี้นะครับทุกคน minimum process state เป็น0แล้วก็ maximum processor state นะครับ เป็น100นะครับ แล้วกด apply แล้วก็โอเคครับผม หลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมก็ไปลองเทสได้เลยครับว่า เกมนั้นๆ FPS มันจะสูงขึ้นนะครับ แล้วมันก็จะลื่นขึ้นนะครับ ประสิทธิภาพของ CPU มันก็จะดีขึ้นด้วยนะครับผม ก็ จะให้ดูอะไรวะ <laughs> กูมึนจะให้ดูอะไรวะ ก็ คลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วทุกคน เพียงแค่คุณทำตามนี้นะครับ CPU ของคุณก็จะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพโน้ตบุ๊กของคุณก็จะลื่นขึ้นเลยนะครับผมทุกคน ก็ถ้าแบบจะมีใครถามว่า พี่ไปรู้ได้ไงอะพี่ไปรู้มาจากไหนอะไรเงี้ย พี่ก็จะบอกว่าพี่ไปนั่งฟังฝรั่งมานะครับ ซึ่งพี่ก็ฟังไม่ออกหรอกแต่พี่เห็นเขาทำแบบเนี้ย พี่ก็ทำตามฝรั่งเลยอะครับน้องๆ คือแบบผมเห็นว่าฝรั่งมันตั้งค่าประมาณเนี้ย มันกด High Performance แล้วมันก็กดเนี่ย อย่างที่ผมสอนเนี่ย ก็คือผมเอามาจากฝรั่งนะครับผม ก็คลิปนี้มีประโยชน์หรือไม่มี มีประโยชน์หรือไม่ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ